ถ้าจะกำลังเดินทางก็คงจะล่า นะครับ แต่เท่าที่เห็น หน้าเห็นตากันแล้ว ตอนนี้ ก็คงจะเป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับ ที่จะเป็นกำลังหลัก นะครับ ของการ อบรมลูกเสือ สามัญ บี ที ซี นะครับของเรา ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน วันวันเสาร์นะครับ แต่ตอนนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรก็ไม่มีความหมายเนาะ เพราะว่าอยู่ในช่วง ที่ปิดเทอมอยู่ นะครับ ปิดเทอมอยู่
ประธานโย
อันนี้ส่วนเกินนะ อันนี้สามัญรุ่นใหญ่เลยนะ
มันก็ต้องเลือก มันกันนะมันจะรอดที่ใครมันต้องดูแล้ว
นะครับ เพราะว่าเรา กำหนดไว้ในช่วงที่ว่า ปิดเทอมนะครับ ปิดเทอม อาจจะได้ไม่รบกวนเวลา ของกิจกรรมอื่นพอสมควร ซึ่ง ในส่วนของสำนักงานเขตแล้วก็ยุ่ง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 วุ่น นะครับ เพราะว่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ย ทางสพทเข้าประเมินเขตเหมือนกัน นะครับ ผมเองก็เมื่อวานก็ตีรถจากเมืองกาญกลับมาเพื่อจะมาให้ทันประชุมนะครับ ไปงาน นะครับ พรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมตัวต่อ เตรียมตัวสมส ครับ เข้ายี่สิบแปด ไม่ใช่สมส พูดติดปาก สพทนะครับ เข้ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้ก็ต้องเตรียม เอกสารกันนะครับ เขตก็จะยุ่งยุ่ง ดีนะเรากำหนดประชุมวันนี้ไว้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ไม่งั้นแหม่ จะยุ่งวุ่นวายนะครับ แต่ ดูแล้วความพร้อมของ บี ที ซี เราเนี่ย คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ที่สำคัญคือ ยืมตังค์แล้วก็ตังค์ออกแล้ว <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าอาหารรับรอง ไม่มีปัญหาแน่นะครับ นะครับ เพราะว่าผมก็เร่งๆให้พวกเจ้าหน้าที่เขา ทางการเงินทางนั้นให้เขารีบเบิกตังค์ให้นะครับ รีบทำเรื่องยืมตังค์ให้ นะครับ แล้วก็ผอ.ประเสริฐก็สบายใจได้ เพราะว่า ตอนนี้มีตังค่าอาหารแล้วนะครับ ครับ ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังเกริ่นๆไปก่อนนะครับ ก็จะขอเข้า นะครับคุณภาพการศึกษาภายนอก รอบสี่ใช่ไหม รอบสี่ในบรรจุแล้วนะครับ โดยให้สมสกำหนดตัวบ่งชี้และเกณฑ์ในเรื่องลูกเสือเนตรนารีและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ไว้เป็นตัวบ่งชี้โดยเฉพาะ ไม่ต้องไปสอดแทรกในตัวบ่งชี้ที่สองนี่แยกออกมาแล้วนะครับ ไม่ไม่แยกออกมาแล้วไม่ไม่ไปสอดแทรกไว้ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่พึงประสงค์นะครับก็จะเกิดความชัดเจนนะครับความชัดเจนขึ้นในเรื่องของลูกเสือนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำมาเนี่ยก็ถูกทางแหละ นะครับ ถูกทางแล้ว เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยผมในนามเขต แล้วก็ โดย เฉพาะกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาเนี่ย ซึ่งรับผิดชอบในงานกิจการลูกเสือเนี่ยก็ได้ออกประเมิน ประเมินลูกโรงเรียนประมาณสิบโรงเรียนนะครับ ก็ทีมงานก็เนี่ยไปผอ.พิพัฒน์ผอ.ประเสริฐพี่ชิดชนกอะไรเนี่ยพวกเราเนี่ยตั้งเป็นคณะกรรมการไป นะครับ แล้วก็ วางแผนไว้ว่า ปีหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น จะออกประเมินงานกิจการลูกเสือเนี่ย มากขึ้นมากกว่าสิบโลนะครับมากกว่าสิบโล เดี๋ยวจะไป ติดตามดูที่ว่า งานของโรงเรียน แต่งตัวกันมาเนี่ยรอรอตอนเย็น วันพฤหัสเนี่ยเรียกเด็กลง เรียนกันหรือเปล่า นะครับ ถ้าเรียนเนี่ยถ้าถ้าเรียนเนี่ย เราไปกันเนี่ย พอเขาเรียก รวมกองเรียกเปิดกองอะไรเนี่ยเห็นเลยแป๊บเดียวรู้เลยว่าเออนี่เรียนจริง ทำกิจกรรมจริง แต่ถ้าโรงเรียนไหนโละเละโละเละงงเงงงงเงงอย่างนี้แสดงว่าไม่หน่วยงานตรงนี้มันไม่มี พอไม่มีปุ๊บมาเป็นเขต เขตก็ไม่มั่นใจว่าเราต้องเก็บเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับเพราะเรื่องเงินเรื่องทองถ้า เก็บแล้วมันทำไม่ถูกต้องเนี่ยผมเองผมก็ไม่อยากเก็บ นะครับเก็บของเข้ามาแล้วไปทำไม่ถูกต้องก็เดี๋ยวจะเดือดร้อนตัวเราเอง ก็เลยสู้ไม่เก็บซะเลยดีกว่า เพราะยังไม่ชัดเจนยังไม่เห็นระเบียบอะไรอะไรที่มันชัดเจนแต่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่นะครับ ถ้ามันชัดเจนเลยแล้วก็คงจะต้องเก็บเพื่อจะได้มีเงินบำรุง กองลูกเสือนะครับ ของเขตของจังหวัดของ ลูกเสือระดับประเทศ ก็จะได้เป็นตามขั้นตอนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมันไม่ชัดเจนผมเองผมก็ไม่อยากยุ่งหรอกนะครับเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เงินเยอะ แต่ว่าทำทำผิดแล้วมันก็เข้าตัวนะครับเข้าตัว ก็เลย ก็จะเลยก็ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับเราก็ ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเห็นความชัดเจนแล้วนะครับ อยู่ค่ายพักแรมให้เก็บอย่างนี้นะฮะห้องประชุมอย่างนี้ แต่นี้ ว่าจะทำเรื่องหารือเกี่ยวกับการเก็บเงินบำรุงไปอีกเหมือนกันว่า ทำไงถึงจะถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้องเราก็จะได้ดำเนินการนะครับ ว่าเมื่อมีเวลาเราจะจัดกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับลูกเสือไม่มีสตังค์ เพราะเงินบำรุงเราก็ไม่ได้เก็บนะครับ ไม่ได้เก็บ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบเดี๋ยวเพิ่มซะเลยอีก หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า อะไรเนี่ยเนาะ เดี๋ยวหลังจากนั้นจะได้ให้ทางเลขาว่ายาวไปเลยนะครับ หนึ่งจุดสาม เรื่องที่จะถึงต่อไป เคยเกริ่นๆแล้วนะครับก็คือ เนี่ยการประกวดระเบียบแถว นะครับ ประกวดระเบียบแถว วาง หลักเกณฑ์
มีคำพูดพูดมาว่าในตอนนั้นนะครับ พูดมาว่า โรงเรียนไหนพร้อมก็เอาไปที่
ถ้าถ้าไม่ได้เนี่ย แหม ศูนย์นึงก็ตั้งหลายโรงเรียนเนาะเอาอย่างน้อยสักสองโรงไม่ได้มันก็ แสดงว่าศักยภาพของ แต่ละศูนย์เนี่ย ในเรื่องของลูกเสือเนี่ย ก็จะ แสดงว่าไม่ดี ครับแล้วยิ่งเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสองเนี่ยเดี๋ยวเนี้ยลูกเสือมันกลับมาอีกอะ อยู่ในตัวบ่งชี้อะไรอีกอะนะครับ เพราะฉะนั้น อาเวลาสมสเข้ามาประเมินเนี่ย ที่ซึ่งจะถึงในรอบสี่ข้างหน้า คะแนนตรงนี้คุณก็จะไม่มี นะครับ แสดงว่ากิจกรรมตรงนี้คุณยังไม่จัดอย่างจริงจังแล้วจะประเมินที่ตรงนี้ผ่านได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็จะพยายามนะครับจะพยายามนะครับจะออกหนังสือให้ชัดเจนนะครับว่า คุณ ต้องส่งนะครับศูนย์หนึ่งอย่างน้อยสองโรงเรียนมากกว่าสองไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ ก็คือเรื่อง การประกวดระเบียบแถวนะจริงๆแล้วนะผมอยากให้แต่ละศูนย์เนี่ย ก่อนจะส่งมาเขตเนี่ยแข่งกันด้วยซ้ำ นะครับ จัดประกวดแข่งกัน แต่ทีนี้อาจจะด้วยความแตกต่างของโรงเรียน หมายถึงมันบางบางศูนย์ก็มีโรงเรียนเล็กจริงๆไม่กองลูกเสือมันไม่พอที่จะแต่ง ชุดหรือว่ารวมกองแล้วมันไม่พอที่จะแข่งนะครับ เป็นอย่างนั้น เราก็เลย ไม่อยากจะบังคับแล้วว่าต้องคุณต้องแข่งขันกันมาก่อน นะครับแล้วก็คัดมาสองโรงเรียนส่งมาแข่งที่เขตพื้นที่นะครับ จริงๆแล้วอยากจะทำอย่างนั้นนะครับแต่นี้นั่นแหละเรื่องในศักยภาพของโรงเรียนแต่โรงเรียนมันไม่ <coughs> มันไม่เหมือนกันนะครับก็เลยเอาว่า ส่งตัวแทนมาสองโรงเรียนก็แล้วกันนะครับ ครับก็เรื่องที่จะแจ้งให้ทราบอีกเรื่องคือเรื่องการประกวดระเบียบแถวนะครับ ทีนี้ เรื่องอีกเรื่องนึงนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องลูกเสือเหมือนกันนะครับ ไอ อันนี้คือไม่ได้สำคัญอะไรมากแต่อยากจะ อยากจะ ให้พวกเราช่วยกระจายข่าวว่าการเข้าค่ายลูกเสือในในครั้งต่อไปหรือปีการศึกษาหน้าอะไรเนี่ย ผมเองเนี่ยอยากมีอยากออกเป็นนโยบาย จะคุยกับท่านผอ.เขตนะออกเป็นนโยบายว่า ก็อยากจะให้การเข้าค่ายพักแรมอะไรเนี่ยอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะครับ อาจจะท่านจะเข้าที่ศูนย์หรือจะหาแอเรียในบริเวณใกล้เคียงโรงเรียน ท่านหรืออาจจะไปที่ค่ายลูกเสือสันเพชรเนี่ย นะครับ เข้าค่ายกันนะครับพักแรมกัน เพราะว่าช่วงเนี้ยเราก็จะได้ยินข่าวกันอยู่เรื่อยๆว่า มีอุบัติเหตุรถนักเรียนมั่งรถนนมั่งนี่มั่งไปมีอุบัติเหตุ อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าของเรายังไม่เคยมีแต่ก็ยังมีเลย นะครับในเขตเราก็ยังไม่เคยมีนะครับในเรื่องตรงนี้แต่ก็ ขออนุญาตกันมาเรื่อยนะครับแต่เป็นเข้าค่ายพักแรมเออจะไปทัศนศึกษาเออ ขอก็มาอยู่เรื่อยๆเรื่องนี้ก็เข้ากลุ่มส่งเสริมนี่แหละผมนี่แหละเป็นคนเซ็นหนังสือ นะครับ แสดงว่า ดินสอปากกาที่ผมลงมายังยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ <laughs> เซ็นแล้วกลับมารอดปลอดภัย <laughs> นะผอ.สถิตเวลาผมเซ็นไปเนี่ยเออเอา ไปดีมาดีเด้อ ปากกานี่ต้องให้หลวงพ่อดังๆลง ก่อนเซ็น นะครับ เพราะเป็นเรื่องที่มันหวาดเสียวนะครับแล้วเดี๋ยวนี้กระทรวง โอ้โหรายละเอียดเพียบเลยเรื่องการพาลูกเสือพานักเรียนไปทัศนศึกษาต้องตรวจสภาพรถต้อง ด้วยตรวจสภาพคนด้วยหมายถึงคนขับ นะครับ มีใบขับขี่ประเภทไหน นะครับตรวจสุขภาพร่างกายแล้วไม่มีโรคประจำตัวแข็งแรงดีนะครับไม่ดื่มสุราอะไรรายละเอียดเยอะแยะนะครับ เยอะมากถ้าจะทำกันให้ถูกจริง นะครับทำให้ถูกกันจริงๆ ตอนนี้ค่ายลูกเสือ สันเพชรเราก็ดูดีแหละนะครับ ใช้ได้ใช้งานได้นะครับ ก็ ถ้าเกิดไปจัดตรงนี้แล้ววิทยากรในเขตสองเราเนี่ย ก็มีอยู่นะครับและตอนนี้กำลังมีความคิดกันอยู่ว่า อยากจะ มีทีมงานวิทยากร ของสำนักงานเขตไว้สักชุดหนึ่ง เนี่ยชุดที่เห็นหน้าค่าตานี่เนี่ยเวลามี งาน เข้าค่ายตรงไหนอะไรไงก็ ไปช่วยกัน นะครับหรืองานลูกเสืองานอะไรตรงไหนก็ขอมาแล้วก็ไปช่วยกัน นะครับมันจะได้ เป็นปึกเป็นแผ่นแล้วมีทีมงานที่มัน มาตรฐานนะครับ ที่จะไว้ใช้งานระดับเขตพื้นที่นะครับ จะได้ ไม่พูดง่ายๆไม่ขาดด้วนหายไปไหน นะครับเพราะว่าทีมงานรุ่นเก่าๆก็ อายุมากๆนะครับ แย่แล้ว นะครับพยายามจะฝึก คนรุ่นใหม่ๆ มาไว้ทำงานตรงนี้แทนคนรุ่นเก่าๆนะครับ ก็ อันนี้ ต้องอาศัยคนรุ่นใหม่นะครับ พยายามมองอยู่ผมพยายามมองอยู่ว่าเออใครพอมีฝีไม้ลายมือตรงไหน ดึงข้อมือเลย อย่างเช่นงานไอ้อบรมอะไรนันทนาการนะเนาะก็ให้ เนี่ยพวกพี่ๆเราเนี่ยพี่ศรีสถาพี่ อะไรเนี่ย อ่าพี่บางออนอะไรเนี่ย บอกให้ถ้าเห็นคนไหนดีพี่เอาเลยนะจีบมาเลย นะครับมาเป็นทีมงานเราไว้ นะครับก็เห็นหลายคนเหมือนกันที่ มีใจรักนะครับครูย้ายมาจากที่อื่นนะครับ ดีเลยเอาเราเอาแน่เราไม่ต้องห่วงขอเป็นทีมงานที่เข้มแข็ง นะครับ ที่แจ้งให้ทราบอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการอบรม นะครับครูพละศึกษานะครับอบรมเรื่อง การตัดสินกีฬาสี่ห้าหก ที่แจ้งข่าวแล้วหนังสือออกไปแล้วผม ผมก็กลัวเขาบ่นผมอย่างนะผมผมเลื่อนสองทีเลยนะ ตอนแรกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไม่ได้แน่นอน เนี่ยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยไม่ได้ แล้วเลื่อนไปหกเจ็ดแปด พอประสานไปที่โรงเรียนภูมิโรงเรียนภูมิไม่ว่างเอาเลื่อนขึ้นมาสี่ห้าหกอีก ก็เลยเขางงผมไปหมดแล้วมั้งนะครับ คนที่จะไปเข้ารับการอบรมเนี่ยนะครับและอีกอย่างนึงสี่ห้าหกเนี่ย บางคนเนี่ยมาเข้าค่ายกับเราเนี่ย B T C เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย จะไหวไหม เออ เขาก็จะบ่นผมหรือเปล่านะครับจะไหวไหม เนี่ย ก็เลย เอา ทำไงได้อ่ะมัน มันจะไม่มีเวลาแล้วเพราะว่าถ้าเปิดเทอมมาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสามเดือนไม่ให้ใช้เงินแหละ หมดสิทธิ์ใช้เงินละกรกฎาคมเหลือเวลาอีกสามเดือน นะครับ เหลือเวลาสามเดือน โครงการของกลุ่มส่งเสริมสิบห้าโครงการ ยังกระดักกระเดี้ยอยู่เลย นะครับ หาช่องทางลง วันที่เปิดปฏิทินไล่กันก็ ไล่แล้วไล่อีกเลื่อนไปเลื่อนมาขยับไปขยับมาจนให้ให้ให้วุ่นไปหมดแล้วนะครับ อ่าลูกเสือไม่ขยับอินเตอร์บอกดีนะลูกเสือไม่ขยับ อ่าลูกเสือไม่ขยับแล้วเพราะงานใหญ่นะครับ แล้วก็ จะขยับไปมันจะไปกระทบอย่างอื่นหมดเลย นะครับเดี๋ยวต้องขยับหนีกันเป็นลำดับลำดับไปเป็นโดมิโน นะครับ ครับอีกงานนึงนะครับสี่ห้าหกก็จะช่วยบอกพวกเราด้วยเรื่องจริงๆนะครับเรื่องจริงๆ เดี๋ยวจะหาว่า อ่าเรา เลื่อนแล้วเลื่อนอีกแล้วก็ เขาก็จะบ่นแต่มันอยู่ในช่วงปิดเทอมแล้วนะครับอยู่ช่วงปิดเทอม บางคนก็บอกว่า ผู้บริหารไม่ส่งชื่อมาส่งคนอื่นก็บอกเอ๊ะมันปิดเทอมเขาไม่ส่งก็มาเองดิจะไปยากอะไรแล้ว เออ ก็มาเลยเราก็ว่างั้นนะครับหน้างานเราก็ยังรับเลยงานเนี้ยสี่ห้าหกเนี่ย รับ นะครับเปิดหน้างานรับอีกรับสมัครหน้างานอีกนะครับ ก็เหมือนกันที่ทำไว้เนี่ย ก็มองถึงอนาคตนะครับว่า เดี๋ยวพวกเราเกษียณกันไปอะไรกันไป ใครจะมาทำหน้าที่ตรงนี้แทน นะครับ ใครจะมาตัดสินกีฬาใครจะเป็นทีมงานของเขตตรงนี้ มันจะขาดหายไป ผมก็เลยคิดไว้ว่า ตรงเนี้ย น่าจะ ทำไว้เริ่มต้นไว้นะครับเริ่มต้นไว้ คนที่ผ่านการอบรมตรงนี้ไปแล้วไม่จำเป็นมาต้องตัดสินให้เขตหรอก โรงเรียนมีกีฬาภายในเนี่ย คุณก็ตัดสินผู้สนับสนุนโรงเรียนเราหลายคนน่ะ มันก็ต้อง หลายท่านนะครับ เราก็จะดูความสำคัญโอ้โหคนนี้ สมมติเนาะ ให้มาตั้งห้าหกแสนเลยนี่โอ้คนนี้ต้องเอาก่อนเลย ให้โล่รางวัลเลยนะครับ คนนี้ทำมานิดนิดหน่อยหน่อยแต่ก็ทำสม่ำเสมออะไรอย่างนี้ก็เอาเป็นใบประกาศเกียรติคุณก็ได้อะไรเงี้ยเป็นโล่ก็จะ เอ่อมากไปอะไรเงี้ยเนาะ รีบๆเลยเนี่ยครับ ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ อยากให้ คือเป็นธุระให้ทาง ทางผู้ที่เขาสนับสนุนเราหน่อยอ่ะอย่าไปให้เขาทำเอกสารเอง เขาไม่ทำแน่นอน เนี่ยอย่าง หลวงพ่อวันเนี้ย ผมก็ต้องไปบังคับโรงเรียนของคุณ ว่าไอ้รวบรวมทำ ผลงานของแกให้ มาส่งมาหน่อย นะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างทุ่งน้อยหลวงพ่ออะไรเนี่ย ของพี่ภัทรพงษ์อ่ะให้โอ้โหพาเรียนอะไรต่ออะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นส่งมาเลย เราก็งงๆเหมือนกันเยอะแยะนะ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสองนะครับ ท่านผู้บริหารและคณะวิทยากรทุกท่านนะครับ ก็ จากรายชื่อคณะวิทยากรเราเนี่ย เกือบหลักหก แต่ว่าผมก็แล้วแต่ใครฝากมารับหมด นะครับ ไม่รู้จักครึ่งกว่านะครับ แต่ก็อยู่ที่วันนี้แหละ ท่านมาเนี่ยรู้ตัวไว้นะว่าต้องช่วยกันให้ตลอดงานนะ พอนะคณะวิทยากรเท่านี้ถ้าสมมุติว่า แต่ว่าก็มีหลายคนโทรมาบอกเอ่อผอ.วังเรือน โทรมาบอกว่าไม่มา แต่ฝากคนเข้าอบรมอีกคนนั้นนะเป็นซะอย่างนั้นนะผอ.ไทยรัฐพาแม่ไปหาหมอ แล้วก็ธวัชชัยก็โทรมาบอกลูกไปเรียนพิเศษ แต่วันหนึ่งสองสามมา พอประจวบโทรมาบอกใช่ไหมก็ทีมงานเราก็คงจะจะเพิ่มจากนี้อีกหลายท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับ ในการร่วมงานในการ ฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นนะครับ ก็ผมในฐานะเจ้าภาพและคณะครูของโรงเรียนวัดวังแดงก็ขอต้อนรับคณะวิทยากรไว้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คงจะให้ท่าน อาจารย์พิพัฒน์ตลับเพชรนะครับ เป็นผอฝึกกองหนึ่งแล้วก็อาจารย์นิมิต สองท่านนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝึก จริงๆสามารถตั้งได้สามผอฝึกอะ แต่ตอนโครงการที่เราเสนอไปเนี่ยแปดสิบ แต่ตอนนี้เดี๋ยวถึงวาระเราจะบอกว่าสมัครมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์พิพัฒน์นะครับ อยู่ที่ผู้อำนวยการฝึก ถ้าผู้อำนวยการฝึก ปรับเปลี่ยนให้ ก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้ในเรื่องของเอ่อลูกเสือเนี่ย เขาใช้หนังสือ เชิญ กับหนังสือรับรองได้ แต่ณตอนนี้ผมก็ไม่ได้ประสานกับเ เจ้าหน้าที่ลูกเสือเขต เขาถ่ายมาให้หกสิบชุดเรียบร้อยอยู่ทางหลังนะ ก็ก็ก็อาจจะไม่ปรับเปลี่ยน ก็สามารถร่วมงานกันได้เนาะเดี๋ยวออกเป็นหนังสือเชิญ เพราะว่า เขาถ่ายเอกสารหกสิบเมื่อวานโทรคุยกันบอก หนูถ่ายเอกสารคำสั่งแล้ว เอ้าถ่ายแล้วก็แล้วนะครับ ถ้าไม่ถ่ายก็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 อาจจะปรับเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นก็ มีหลายรายที่ถ้าเราไปอบรมมาก็คงจะเป็นรุ่นพิจิตรอินเตอร์ป่ะ ไม่ใช่นานแล้ว เนาะนานแล้ว มีพิจิตรอินเตอร์ฝากมาหลายรายนะครับ แต่ถ้าเกิดเขามาเขามาช่วยงานก็ในหลักแล้วก็อยู่ที่ท่านผอฝึกนะ ผมเจ้าภาพก็ยินดีต้อนรับกันแล้วกัน แต่ว่าคงไม่ปรับเปลี่ยนละคำสั่งงวดนี้นะ เพราะว่าติดถ่ายเอกสารสำเนามาหกสิบชุดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ประสานไว้ก่อนว่ายังไม่ต้องยังไม่ต้องทำอะไรนะ แต่ว่าที่ให้เขาแจ้งไปเนี่ย ก็คือไม่อยากจะให้แจ้งเป็นคำสั่งไปเพื่อผมจะมาปรับเปลี่ยน เลยแจ้งเฉพาะรายชื่อไป แต่กลายเป็นว่าเร็วมากเจ้าหน้าที่เรา สำเนาให้พร้อมเลยนะครับ
ก็ ขอเรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านรองประจักษ์ทองแจ่มนะครับที่ได้มาเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ให้เรานะครับก็เรียนท่านผอ.ประเสริฐผอ.นิมท่านนิมิต ท่านผู้อำนวยการหลายๆโรงเรียนนะครับแล้วก็ท่านคณะวิทยากรทุกท่านนะครับ